ผลทดสอบของ iPhone 13 และก็ iPhone 13 Pro ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะแรงกว่า iPhone 12 ขนาดไหนนะครับ รวมไปถึง Ram ของ iPhone 13 จะมีเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ หลังจากที่ Apple นะครับทำการเปิดตัว iPhone 13 Series ออกมานะครับ ในงานก็มีการพูดถึงสเปคของ iPhone 13 นะครับว่าใช้ชิป A15 นะครับผม แต่ไม่ได้เปรียบเทียบกับ iPhone ในรุ่นเก่านะครับว่า iPhone 13 Series เนี่ยจะแรงกว่าในฝั่งของ iPhone 12 Series เท่าไหร่นะครับ หรือว่าชิปของ A15 จะแรงกว่าชิป A14 ที่ใช้ใน iPhone 12 Series เท่าไหร่นะครับผม มีแต่การเปรียบเทียบกับมือถือฝั่ง Android นะครับผมว่ามันมีความแรงกว่าเท่านั้นเท่านี้นะครับ หลายคนก็มีข้อสงสัยครับเฮ้ยหรือว่ามันแรงกว่าไม่มากเท่าไหร่ หรือว่ามันจะไม่แรงเท่าไหร่ Apple ก็เลยไม่กล้าพูดตัวเลขนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีช่องยูทูบเบอร์จากเมืองนอกเนี่ยได้รับเครื่องแล้วนะครับ ซึ่งได้ทำการ test แล้วก็ทดสอบค่าต่างๆนะครับ ถึงความแรงของ CPU แล้วก็ความแรงของ GPU ออกมาแล้วว่ามันมีความแตกต่างกับ iPhone 12 Series ยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาคุยเรื่องนี้นะครับผม ใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับ จะได้มาเจอตี๋โอบ่อยๆนะครับผม ผลทดสอบของช่องเมืองนอกนะครับผม เขาได้ทดสอบออกมาแล้วนะครับ ว่าในฝั่งของ CPU ทางช่องของเมืองนอกนะครับผมได้เอาทั้ง iPhone 12 iPhone 12 Pro นะครับผมมาทดสอบพร้อมๆกันกับในฝั่งของ iPhone 13 แล้วก็ iPhone 13 Pro นะครับในโปรแกรม Benchmark นะครับผมซึ่งเป็นโปรแกรมในการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ พื้นฐานว่ามีคะแนนของชิปแต่ละชิปเท่าไหร่นะครับผมผลปรากฏออกมาว่า iPhone 12 นะครับผมได้คะแนนอยู่ที่ 1,500 นะครับผมในฝั่งของ CPU นะครับ iPhone 13 Series นะครับผมได้คะแนนออกมาเฉลี่ยอยู่ที่ 1,700 นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความแตกต่างเนี่ยในฝั่งของ iPhone 13 Series อาจจะมีความแรงมากกว่า iPhone 12 Series อยู่ที่ประมาณ 15% เท่านั้นนะครับผม ส่วนในฝั่งของ GPU นะครับ ตรงนี้มีความแตกต่างนะครับ iPhone 12 Series เนี่ยคะแนนเนี่ยจะออกมาอยู่ที่ 9,000 กว่านะครับผมของการทดสอบ GPU นะครับหรือคะแนนทดสอบของกราฟิกนะครับ แต่ว่า iPhone 13 นะครับผมคะแนนอยู่ที่ 10,000 นะครับผมคะแนนอยู่ที่ 10,000 ซึ่งตรงนี้ iPhone 13 อาจจะมีความแรงกว่า iPhone 12 Series อยู่ประมาณ 20% นะครับผม แต่ว่านะครับ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max เนี่ยคะแนนนะครับจะโดดเข้าไปถึงอยู่ที่ 14,000 เลยนะครับ ซึ่งถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยความแรงก็จะอยู่ที่ประมาณ 60% ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ถือว่าเป็นความแตกต่างของรุ่น Pro ในรอบนี้นะครับ ที่จะมีความแรงของ GPU นะครับ แรงกว่ารุ่นของ iPhone13 ปกตินะครับผม แล้วก็ถือว่าแรงกว่าในฝั่งของตัว iPhone 12 Series ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาดูในฝั่งของ Ram กันบ้างนะครับ ตัว Ram ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีคำตอบออกมาแล้วนะครับผม Ram เนี่ยเท่ากับตัวของ iPhone 12 เลยนะครับผม ของ iPhone 12 นะครับ ก็จะอยู่ที่4 กิกนะครับผม ในฝั่งของ iPhone 12 Pro เนี่ยก็จะอยู่ที่6 กิกนะครับ iPhone 13 Series ก็เหมือนกันเลยนะครับ iPhone 13 ก็จะมีอยู่ที่4 กิกนะครับผม แต่ในฝั่งของ iPhone 13 Pro เนี่ยก็จะมี Ram อยู่ที่6 กิกนะครับผม ใครที่สงสัยในเรื่องของความแรงที่iPhone 13 เนี่ยจะแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับผม มีความแตกต่างจากของเดิมมากไหม ตอนนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ในฝั่งของ CPU อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ในฝั่งของ GPU เนี่ยถือว่าเพิ่มเยอะเลยในฝั่ง iPhone 13 Pro iPhone 13 Pro Max นะครับ ใครที่อยากเอามาใช้กราฟิกต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม ใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากได้ Wallpaper นะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็มีรวบรวมไว้ให้แล้วในที่เว็บไซต์นะครับ ตี๋โอแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับผมใครอยากเปลี่ยน Wallpaper ทุกสัปดาห์เนี่ยข้างล่างมีลิงก์ไว้นะครับ คอยอัปเดต Wallpaper ให้ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่รอสอย iPhone 13 อยู่ตอนนี้มีกลุ่มของ iPhone 13 Thailand Group นะครับผม รอพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนะครับผมก็ยังไงใครสนใจก็เข้าจอยกลุ่มกันได้นะครับ ในฝั่งของ Facebook Group นะครับ ลิงก์ก็อยู่ที่ด้านล่างเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็อยู่บรรยากาศด้านนอกนะฮะมาอัดให้ทุกคนแบบด่วนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ